นี้ตอนต้นเล็กๆมันเหมือนมีอะไรบังเนาะมีมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวบังตอนนั้นก็จะเหมือนไม่ค่อยออกข้างเท่าไหร่แต่ตอนนี้ โอเคเลยออกข้างดีขึ้นนะครับเพราะเรามีพื้นที่ให้เขาเนาะแล้วก็ เห็นว่า
ต้นไผ่ ตัดรากค่ะตัดราก
สับรากด้วย <laughs> ทำไมต้องสับรากนี่ผมให้ดูด้านข้างก่อนนี่โอ้โห ตัวดีเลยนะครับ <laughs> ไผ่นี่
อยู่ตรงกลางเลยค่ะอยู่พัน
ไผ่ ปาล์ม ปาล์มถ้าอยู่ใกล้นี่ไม่เหลือนะครับปาล์มนี่กินเก่งมาก
ตามกินน้ำเยอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยคือเคยเจอบางส่วนนะติดกับปาล์มนี่ไม่เหลือเลยครับคือแย่งไม่ไหวปาล์มเขาเก่งกว่า
ตามกินน้ำเยอะ
อันนี้เนี่ยนี่รอยสับนะครับนี่คือการบริหารจัดการบริเวณพื้นที่ก็จะ หนึ่งคือต้นไม้ออกให้โล่งขึ้นพอโล่งปุ๊บเนี่ยครับ
สับ
<laughs> จากเดิมที่มันไม่ค่อยออกมันก็จะกางออกค่อนข้างดี นะครับชุดนี้สวยมากเลยชุดนี้โอเคเลย นะครับฉัตร1ฉัตร2ฉัตร3ฉัตร4ฉัตร5นี่ครบ6ฉัตรแล้วนะครับ
ปีหน้าตัดได้
อันนี้ถ้าจะตัดก็ตัดได้เลย
เป็นห่วงเรื่องฝน ต้นนู้นก็เหมือนกัน
อันนี้ถ้าแล้งสักหน่อย ติดกันสัก 4-5 วันแล้วดูแล้วไม่มีฝนเนี่ยลงมาสักครึ่งเมตรนะครับ
จากยอดใช่ไหมคะ
จากยอดครึ่งเมตรลงมามาร์กไว้เลยครับจุดนั้นเลย พอตรงนี้พอตัดยอดปุ๊บที่เหลือเบ่งข้างแล้วครับเบ่งข้างอย่างเดียวเลยคอยมาเคลียร์ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยอาจจะชนอันนี้อาจจะชนนี้ อาจจะชนใบมะพร้าวได้ก็เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ฝั่งนี้เอา
สามกิ่งนี้เอาออกไหมอาจารย์ ล่างเนี่ย เตี้ยไปหน่อย
ก็
เอาออกได้คะ
พอได้ครับเอาไว้ลูกสักปีนึงก็ได้ <laughs> เอาไว้ลูกสักปีนึงแล้วก็เดี๋ยวพอฉัดบนเต็มแล้วค่อยเคลียร์
จะได้
คือบางทีมันไว้ลูกมันติดดินเนี่ย
ก็ได้ ครับ
เชื้อโรคมันขึ้นมาจาก ต้นนั้นมาที่กิ่ง
ถ้างี
ไว้ก่อน้ก็ได้
3กิ่งล่างนี่อาจจะไว้ทำลูกสักปีหนึ่งแต่อาจจะต้องไม้ค้ำ
ดึงขึ้น
ไม้ค้ำช่วยนิดนึง เพราะว่าถ้าไว้อย่างเงี้ยขั้วมันประมาณนี้ลูกจะ เฉียดดินมาก <laughs> ก็อาจจะไม้ค้ำตรงนี้นิดนึง
ไม่ให้หนูเห็นลูกสักปีนึงก่อน
เอาไว้ไหนๆเราก็เลี้ยงมาแล้ว <laughs> ให้มีลูกสักปีหนึ่งสักเนี่ยสักกิ่งละลูก3ลูกก็แสวละ แล้วก็ จบฤดูแล้วก็มาเริ่มต้นตรงนี้แจ๋วเลยครับ แล้วก็ระวังพวกหนอนเจาะกิ่งเนาะต้องคอยดูนิดนึงนะครับ โอเคเลยอันนี้สวยอยู่ ฉัดกลางดี กิ่งขนาดไม่มีเนาะอันนี้ไม่มีละ มีแต่ข้างบนถ้าข้างในถ้าแน่นๆมากก็อาจจะว่างๆก็เล็มๆหน่อย บริเวณตรงนี้นะครับ
ไอ้ต้นกิ่งเล็กๆนั่นเอาออกได้เลย
กิ่งเล็กๆก็ได้เลยครับ ต่อฉัดรอบนึงเนี่ยอย่างเนี้ยอันนี้มันมีเล็กๆเยอะมากเลยก็ว่างๆตอนไหนก็ออกได้เลยครับ
ต้องเอาบันไดมา
ครับเนี่ยเห็นไหมนี่ตรงเป็นลำเทียนเลย <laughs> เนี่ยถ้าไม่มีกิ่งแข็งเห็นไหมครับจะอย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ถ้ามีกิ่งแข็งเมื่อไหร่มันจะเหลือแค่ครึ่งเดียวมันก็จะไม่สวยอย่างนี้เลย เพราะถ้าขึ้นไปเต็มเห็นไหมมันจะเลี้ยงได้หมดเลยซ้ายขวาหน้าหลังมันจะเลี้ยงได้เต็มเลยครับ เนี่ยอันนี้เลยบอกว่าถ้าเป็นผมเดี๋ยวแล้งหน่อยเดี๋ยวผมตัดยอดไว้เลยครับ จัดยอดแล้วก็ฉีดหิ้วไว้แค่นั้นเองครับ